CR-V โฉมล่าสุดนะครับ คันนี้กับตัว Gen 6 นะครับ เป็นตัว 20 eHEV ES นะครับ เป็นตัว 5 ที่นั่งนะ อันนี้เป็นตัวระบบไฮบริดนะครับ อันนี้มาพร้อมกับตัวนี่ ไฟหน้าเป็น Full LED นะครับ ไฟตัดหมอก LED แล้วเรียบร้อย เซ็นเซอร์หน้าให้ครบเลยนะ แล้วก็ตัวนี่มีตัว กล้องรอบคันมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวเรดาร์ระบบความปลอดภัยนะเรียกว่ามีให้ครบหมดเลย อ่ะ อันนี้มาดูด้านข้างอันนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นแม็กขอบ 18 นะครับ อันนี้เป็นสีดำนะ ยางปี 23 ดอกยางยังใช้งานได้เต็มอยู่นะครับ อันนี้สภาพใหม่ๆเลย อันนี้เป็นสีเทาดำนะครับ หรือสีเรียกว่า Meteoroid Grey นะครับ อันนี้เป็นสีเทาดำสวยเลย ไฟท้าย LED ตัวนี้ตัว eHEV เนี่ยประหยัดน้ำมันครับ เขาเคลมไว้ว่า 20 โลลิตรนะ ก็ตกโลละบาทนิดๆนะครับ อันนี้ก็บอกว่าสภาพใหม่ๆเลย คันนี้กับปี 2023 นะครับ อันนี้มาพร้อมกับ warranty ศูนย์ 3 ปี มือเดียว เพิ่งเช็คระยะให้ประวัติครบนะครับ อันนี้ต้องบอกสภาพใหม่เลยนะครับ คันนี้ รถใหม่เกือบ1.6 ล้านแต่คันนี้บอกเลยว่าไปเลย 400,000ต้องบอกคุ้มมากๆ นี่สตาร์ทเครื่องอยู่นะ เครื่องเสียง เครื่องยนต์เนี่ยเรียกว่าเสียงเงียบมากๆเลย อ่ะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันดีกว่า นี่สภาพใหม่ๆเลยนะครับ นี่ดูทั้งแผงโครงแผงข้าง นี่ใหม่เลยนะ เรา cleaning ให้ครบหมดแล้วนะ ทั้งภายในภายนอกนะครับ อันนี้เบาะ Memory Seat นะเซตเบอร์ 1 เบอร์ 2 ให้ได้แบบนี้เลย ตัวเบาะไฟฟ้า นี่ ด้านหลังล่าง lumbar support นะครับ อันนี้ก็จะได้เรื่องระบบความปลอดภัยนะ Honda Sensing ให้ครบหมดแล้วนะสำหรับตัว gen นี้นะ แล้วก็ได้ตัวนี่ พวงมาลัยฟังก์ชันคำสั่งเสียงนะครับ แล้วก็ตอนนี้เป็นจอ 9 นิ้วนะครับ เป็นจอทัชสกรีน แล้วก็รองรับ Apple CarPlay แบบ Wireless แล้วด้วยนะ อันนี้กระจกตัดแสงออโต้มีให้ แท่นชาร์จไร้สายนะครับ เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะครับ ระหว่างตอนติดไฟแดงนี่กดปุ่มนี้แทนการเบรกได้เลย เบรกโดยไม่ต้องเหยียบเบรกได้เลยนะครับ อันนี้เรา ต้องเบลก่อนเนาะ แล้วเราก็เปิด อันนี้อยู่เกียร์ D เท้าไม่ได้อยู่ที่เบรกก็เบรกนะครับ เป็นตัว brake hold นะ แล้วก็มีให้ครบเลย แล้วก็รวมถึง panoramic sunroof นะครับ อ่ะ นอกจากนั้น Paddle Shift ก็มีให้นะสำหรับเปลี่ยนเกียร์นะครับ แล้วก็นี่ตัวกล้องนะครับ เป็นกล้องรอบคันนะ กล้อง 360 นะครับ ได้ตัว Honda Lane Watch นะครับ อันนี้จะเปิดจะปิดก็ได้นะ แต่มันก็ดีนะครับ มันก็มีประโยชน์ อ่ะ อันนี้ไฟท้าย LED นะครับ นี่สวยเลย ใหม่ๆแบบนี้เลย เซ็นเซอร์หลัง นี่ พอ CRV เป็นรถที่ใหญ่กว่า HRV อ่ะ ดูดิ การจุของมันจะลึกกว่ากว้างกว่านะครับอันนี้เป็นตัวที่ 5 ที่นั่งเรียกว่าไซส์ใหญ่เลย นั่งสบาย อ่ะ นี่อุปกรณ์ครบนะครับ อ่ะ เราลื้อให้ดูเลย อ่ะนี่ครับซิลิโคน sealer เดิมนะแบบนี้สวยเดิมรถสวยเดิมเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวแบตเตอรี่ไฮบริดนะครับ อ่ะ ประมาณนี้อุปกรณ์ครบ อ่ะรวมทั้งเวลาดูรถอันนี้ก็เราตรวจสอบตัวบริเวณด้านล่างนะครับอันนี้ก็ดูบริเวณโครงตรงช่วงนี้นะ ก็ดู ตรงนี้นะ น็อตจะอยู่บริเวณนี้การถอดอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะแต่คันนี้ไม่ได้ถอด ถ้าถอดก็ต้องดูนะครับว่าฝาเดิมไหมทำสีมาไหมมีอุบัติเหตุหนักไหมแล้วก็ต้องดูประกอบกันนะครับอันนี้ก็เป็นฝาท้ายไฟฟ้าแบบเตะเปิดด้วยนะ ครับเดี๋ยวไปดูด้านในกันดีกว่า อ่ะตัวนี้ก็เรียกว่าระบบความปลอดภัยมีให้ครบนะแล้วก็มีตัว panoramic sunroof เนี่ยทำให้ดูนั่งโปร่งขึ้นนะแล้วก็กว้างด้วย ดูดิ ก็ผมสูง 170 นะ headroom ประมาณนี้ legroom ก็เรียกว่าคนตัวใหญ่ตัวสูงนั่งได้เลย เนี่ย นั่งได้ 5 คน ประมาณนี้แอร์ตอนหลังมีให้นะครับสำหรับตัวไฮบริดตัวเบนซินไม่มีนะครับ อันนี้ Type C 2 พอร์ตอยู่นี่ อ่ะอันนี้ปิดไฟนะครับแบบทัชนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันดีกว่า อ่ะอันนี้แผงข้างสวยเลยนะนี่สภาพใหม่ๆไฟ ambient นี่ มีให้ครบหมดเลยสภาพใหม่มากๆ อันนี้รถใช้คำว่ารถประมาณ2ปี วิ่ง 40,000 ก็ตกประมาณปีละ 20,000 โล ก็เรียกว่าใช้งานปกตินะครับ และที่สำคัญของเราเป็นรถสวยเลขไมล์แท้นะครับ เราจะ นี่เปิดมาฝาเดิมสติ๊กเกอร์เดิมแบบนี้เลยนะครับอันนี้ สตาร์ทเครื่องอยู่นะเนี่ยเครื่องเสียงเงียบมาก เดี๋ยวดับเครื่องดีกว่า อ่ะแต่ให้ฟังก็ได้มันเงียบเนาะเห็นปะ แทบไม่ค่อยได้ยินเสียงเลย อ่ะอันนี้ดับแล้วมันไม่ค่อยต่างกันใช่ปะอ่ะอันนี้ดับแล้วนะครับอันนี้ กับตัวเครื่อง 2.0 นะเป็นตัวไฮบริดนะอันนี้เปลี่ยนน้ำมันด้วย แต่วิ่งจริงก็ประมาณ 10 กลางๆถึงปลายๆนะครับอันนี้แต่ทาง Honda เขาเคลมไว้ว่า 20 โลลิตรนะก็ถ้าเฉลี่ยกันง่ายๆก็ 35อย่างเงี้ยมันก็บาทถึง2บาท50ถึง2บาทโดยประมาณ อ่ะแต่เรียกว่าราคาเนี่ย คุ้มค่า คันนี้แบบไปแล้ว400,000นี่น้ำมันก็ไม่ค่อยแพง เฮ้ยไม่ใช่น้ำมันก็ไม่แพง ค่าเสื่อมของรถน้ำมันก็ไม่ค่อยแพงอ่ะเรียกว่าประหยัดแน่นอน ประหยัดจริง แบบไม่โกหกเพราะมีคนเจ็บตัวให้พี่แล้วนะครับอันนี้กับราคา 1,189,000 บาทรถใหม่ 1,589,000 ประหยัดไปเลย 400,000 คันนี้ได้ไหม 40,000 อันนี้กับปี 2023 วารันตีศูนย์3 ปีสภาพใหม่แบบนี้มือเดียวเพิ่งเช็คระยะให้ประวัติครบพร้อมใช้เลยเช็คระยะให้แล้วพร้อมใช้งานวารันตีศูนย์ยังมีให้อ่ะ นอกจากนี้เนี่ยเรายังเป็นรถสวยเลขไมล์แท้ก่อนเราซื้อเข้าทุกคันเราตรวจสอบเรื่องตัว body อ่ะเดี๋ยวเราตรวจ body ให้เลย นี่เราเปิดให้ดูเราให้ดูทุกซอกทุกมุมนะครับเรานอกจากเราตรวจโดยช่างผู้เชี่ยวชาญแล้วเนี่ยเรา double check มีใบตรวจรถ กับ Third Party นะครับมีใบตรวจเป็น report รถให้เลยเราได้เกรดสูงสุดนะครับเกรด5ดาวอย่างนี้แล้วเราก็มี partner กับแบงค์นะครับเราได้ยอดจัดสูง นะครับอ่ะอันนี้สแตมป์ครบ อันนี้ก็ body สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ นี่สแตมป์โรงงานมาอย่างนี้นะ แมสสปอตแมสอาร์คเดิมแบบนี้เลย โอเคดูฝั่งนู้นนะครับ อันนี้ก็สแตมป์มันถี่ๆเหมือนข้างหน้านะครับเดี๋ยวข้างหลังก็จะเป็นแบบห่างๆหน่อยมันจะเป็นเหมือนกันนะเพราะว่า ตัว robot โรงงานเขาทำมาเหมือนกัน มันอาจจะแบบขึ้นลงต่ำแบบนี้เลยนะแต่เหมือนกันทุกคันนะครับเป็นแบบนี้เลย นี่สวยเดิมนะครับไม่มีรอยเชื่อมรอยซ่อมรอยทำสีอะไรใดๆนะเอามือรูดเรียบลื่นอย่างนี้นะ แล้วเราก็ เช็คประวัติให้ครบหมดแล้วก่อนซื้อเข้าทุกคันมั่นใจได้เลยเราดูแลเหมือนเป็นรถเราเองอ่ะอันนี้นะครับก็ใครสนใจซื้อขายรับซื้อรับขายรับเทรดหมดเลยนะครับตัวเจ้า Honda เนี่ยตั้งแต่ HRV CRV จะเป็นตัวเก่าตัวใหม่รับซื้อรับขายรับเทรดหมดเลยนะครับผมสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับเดี๋ยวดูแลให้